สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นวกรรมะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นก่อนแล้วก็แชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้นะครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2566 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 4 ดวงได้แก่ดาวเกตดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์ซึ่งจะมีนัยสำคัญคือดาวพุธกับดาวศุกร์2ดวงสุดท้ายย้าย คือเขาเรียกว่าโคจรผิดปกตินะครับแต่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรวิปริตนะครับแต่ผมว่าคำว่าวิปริตมันดูน่ากลัวไปหน่อยก็เลยใช้คำว่าโคจรผิดปกติแล้วกันเพราะดาวพุธนั้นโคจรเสิร์ชหมายถึงโคจรอย่างรวดเร็วส่วนดาวศุกร์มนแปลว่านิ่งนะครับไม่เคลื่อนที่เลยนะครับในเดือนนี้โอเคเรามาดูกันเลยผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูด้านล่างลัคนามิถุนนะครับอยู่ตรงที่ นี้นะครับตนุราศีมิถุนมีดาวเกตกลุ่มลักนะครับในเดือนนี้ทีนี้เรามาดูกันที่ดาว คือดาวประจำตัวจะเข้าร่วมเนาะดังนั้นผมขอพูด ไล่มาทีละดวงเพราะเนื่องจากว่าถ้าเผื่อผมกระโดดไปกระโดดมาผมจะลืมว่าผมพูดถึงตรงไหนแล้วพอดีผมเป็นคนขี้ลืมนะครับเพราะว่าด้วยภาวะที่เป็นโรคอยู่นะครับก็คือไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับทำให้มัน ลืมหลงหลงลืมลืมครับดังนั้นเนี่ยก็ขอเรียงตามลำดับเลยแล้วกันจะได้ ไม่งงนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับดวงแรกคือดาวเกตย้ายในเดือนกันยายน2566ดวงแรกเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่9กันยายน66นี่ไงดาวเกตโคจรจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับทับลัคหรือราศีเกิดนะครับดังนั้นดาวเกตกุมลัคเนี่ย ผมจะบอกให้นะดาวเกตกุมลัคเนี่ยใครฆ่าไม่ตายคือพวกนี้ว่า ไม่ตายโหงนะครับขออภัยที่พูดเรื่องตายนะแต่ว่าผมขอพูดตรงนี้ว่า ตอนที่ผมเรียนศึกษาใหม่ๆครับคืออาจารย์ลักษณ์เป็นอาจารย์ที่ออกทีวีใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอะผมเรียนมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเพราะอาจารย์ลักษณ์เป็นคนที่ทำให้แรงบันดาลใจผมเนี่ยมาทำตรงจุดนี้แต่อาจารย์ลักษณ์ไม่ใช่อาจารย์ผมนะครับแต่แค่เป็นแรงบันดาลใจเพราะอาจารย์ออกทีวีอยู่คนเดียวตอนนั้นน่ะนะครับ ทำรายการหนึ่งนะครับชื่อทอล์กทะลุดาวเนาะเราก็ดูกับพวกดาราครับดูดวงดาราอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่าคือด้วยการที่แบบเราก็คงจะเข่าไปนะครับโง่เขลาไปเองว่าโหราศาสตร์เป็นอะไรที่เป็นไสยศาสตร์แต่ผมคิดว่าหลายคนก็คงคิดแบบนี้ตอนแรกๆอ่ะตอนเด็กอ่ะผมคิดว่ามันเป็นไสยศาสตร์ผมเลยไม่ยุ่งนะครับไม่คิดที่จะสนใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะครับใครพูดเรื่องนี้ผมจะหันหลังทันทีไม่ฟังแล้วหันหลังด้วยคือแบบไม่คือเกลียดเอามากๆอ่ะเพราะตอนเด็กผมแบ่งขาวแบ่งดำมากเลย ทีนี้พออาจารย์ลักษณ์อ่ะทำออกทีวีเนาะเราก็ทุกข์มาทุกคนจะทุกข์จาก โลกใบนี้ทำให้เราต้องเข้าหาวิชานี้เพื่อเราจะได้รู้วิธีการแก้นะครับดังนั้นผมก็เป็นเหมือนคุณเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เลย มาดูทีวีแล้วลองเปิดใจฟังดูพอฟังเสร็จปุ๊บอาจารย์หลักบอกว่าอ่ะเป็นการโคจรดวงดาวแบบนู้นแบบนี้เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันมาอิทธิพลแรงดึงดูด ของจักรวาลของดาวทุกดวง ผมเคยคือผมชอบเรียนวิชาดาราศาสตร์สมัยตอนมไม่ใช่สิประถมเนี่ยครับประถม6นะครับประถม5กับประถม6เนี่ยผมจะเรียนเรื่องดวงดาวเรียนเรื่องของต่างๆเยอะแยะมากมายผมชอบในวิชานี้ผมก็เลยโอเคมันเก็ตเราเก็ตทันทีเลยผมก็เลยโอเค ก็เลยเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่าอ๋อโหราศาสตร์มันเป็นเรื่องของดวงดาวและเรื่องสถิติมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ใดๆเลยเพราะคนอื่นเขาพูดแล้วมันตรงอะครับมันก็เลยนึกว่าแต่มันเป็นไสยศาสตร์ไงเหมือนกับคนนั่งจุดธูปแล้วรู้เลยอะอะไรประมาณนี้มีทรงมีองค์อะครับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะโอเคจบนะครับดาวเกมเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเนี่ยกลุ่มหลักเลยทำให้ใครฆ่าก็ไม่ตายใคร ไม่เกิดอุบัติเหตุตายโหงแน่นอน ถึงจะพูดดูรุนแรงแบบนี้แต่มันดีนะจริงไหมล่ะคุณจะไม่ตายโหงคืออย่างน้อยสภาพศพสวยอะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็มีวิธีตายหลายอย่างไม่ได้หมายถึงคุณจะตายในตอนนี้ไม่ใช่แต่หมายความว่า ถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับร้ายแรงชนปะทะแบบบึ้มเข้าไปเลยทันทีอย่างเงี้ยหรือแบบระเบิดเหมือนนราธิวาสนี่ครับคุณอาจจะแค่บาดเจ็บแต่แค่คือแบบไม่ถึงเสียชีวิตโอเคไหมคุณจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งส่วนน้อยที่รอดโอเคนะครับ จบแค่นี้ก่อนเรามาเริ่มต้นกันที่ดวงที่2คือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันวันที่18กันยายน66อาทิตย์เข้าสู่ราศีกันออกจากราศีสิงห์ ช่วงต้นเดือนนะครับถึงกลางเดือนเนาะพอกลางเดือนปุ๊บ18กันยายนเข้าสู่ราศีกัน อาทิตย์เจอกับอังคารอังคารเนี่ยมันรอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเป็นมหาจักรนะครับอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยมันหมายถึงการบุกป่าฝ่าฟันและเจ้าอารมณ์ด้วยอยู่ในเรือนพันธุหมายถึงครอบครัวอันน่ะมันจะแตกแยกกันได้นะในช่วงเดือนนี้นะครับพออาทิตย์เข้ามาปุ๊บเนี่ยอาทิตย์อังคารเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจมันมีวิธี มันมีตัวแก้ให้อยู่นะครับมันแก้เองอัตโนมัตินะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะกับคำพยากรณ์นี้อาทิตย์อังคารคือคู่ศัตรูใหญ่ที่สุดในทางโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าผ่าตัดอุบัติเหตุแตกแยกเลิกราหย่าร้างนะครับมันเป็นเรื่องอะไรที่หมายถึงการแตกหักกันนะครับทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ร่างกายที่แตกหักเองก็คือหมายถึงอุบัติเหตุเนื้อตัวแตกแยกอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมายถึง สิ่งที่มันเป็นด้านลบทั้งหมดแต่มันมีตัวแก้แต่ระวัง10วันนี้นะครับวันที่18ถึงวันที่28ใช่ไหมครับก็คือวันที่19ถึงวันที่27เนี่ยต้องระวังมันไม่มีดาวตัวไหนช่วยเรานะครับแต่พอวันที่28ปุ๊บดาวพุธรีบเข้ามาสู่ราศีกันหมายถึงว่าดาวพุธเป็นเจ้าของราศีกันมันหมายถึงสมมติว่าราศีคือบ้านดาวพุธคือคนเป็นเจ้าของบ้านเพราะมันเป็นเรือนเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรและอุดนะครับมันมีอำนาจมากเพราะได้2ตำแหน่งนะครับดาวอังคารได้แค่ตำแหน่งเดียวเป็นมหาจักรดังนั้นเนี่ยอาทิตย์อังคารมาอาศัยอยู่ราศีกันอยู่ในเรือนดาวพุธถูกไหมครับดังนั้นเขาต้องเกรงใจถูกปะไอ้ดวงดาวจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบนี้เลยนะดูเหมือนเรื่องเล่าแต่ตามจริงมันเป็นจริงนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์อังคารจะตีคือจะไฟกันน้อยลงเพราะตอนแรกนะตีกันนัวถูกไหมครับพอดาวพุธเข้ามาปุ๊บทุกอย่างสงบลงแต่ก็ยังแอบตีกันอยู่สมมติว่า เจ้าบ้านกับ คนอาศัยอะครับคือคนมาอยู่อาศัยชั่วคราวเนี่ยเขาจะแยกห้องนอนกันใช่ไหมครับแยกอยู่คนละฝ่ายอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยอาทิตย์อังคารพอเข้าห้องปุ๊บก็นัวกันอีกรอบแต่นัวแบบเบาๆนัวแบบไม่ให้ดาวพุธรู้เพราะถ้าดาวพุธรู้ปุ๊บก็จะต้องเตะไอ้สองคนนี้ออกไปดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีบ้านอยู่ถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ยดาวมันไล่กันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่ามันต้องลดลงบรรเทาลงเพราะดาวพุธเป็นเจ้าของเรือนราศีกันเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมีตัวช่วยแต่วิธีการคืออย่าใจร้อนนะครับอย่าเจ้าอารมณ์ใช้ความคิดให้มากๆเพราะดาวพุธมันหมายถึงความคิดมันหมายถึงสติครับสติมาปัญญาเกิดอุบัติเหตุก็ลดทอนลงได้หมายถึงเรารู้ว่าเราจะต้องหักหลบหรือเปล่าหรือเราอาจจะต้องเบรกหรือเปล่าหรือยังไงต้องดูสถานการณ์ครับมันบอกไม่ได้หรอกถูกไหมครับเพราะคนแต่ละคนมันมี คือหนึ่งชีวิตหนึ่งวันนะครับมันมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะเข้าใจปะครับ ขออภัยนะถ้ามีลุงเกิดขึ้นกลางหน้าจอนะครับเพราะว่าแสงมันเข้ามา ผมทำยังไงไม่ได้นะครับมันต้องเป็นอย่างนี้ไปนะครับโอเคทีนี้จบนะครับก็คือระวังแต่ก็ช่วยได้ด้วยดาวพุธนั่นเองมีสติครับ อังคารมาจากเจ้าเรือนลาภลาภพันธุแปลว่าโอเคมันก็แค่วิดเท่านั้นแหละครับ ถ้ามีสตินะมันก็แค่วิดหมายความว่าเราอาจจะหักหลบแล้ว เบรกทันอย่างเงี้ยก็จะไม่ไปทำอะไรไม่ไปชนต้นไม้ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโอเคยังทรงตัวรถได้อยู่แต่รถอาจจะพังได้นะครับเพราะอาทิตย์อังคารคือมันอาจจะบุบนะครับอะไรแบบนี้เพราะเราโดนแรงปะทะไงครับก็ต้องเอาเป็นว่าชีวิตเรารอดดีกว่าครับเดี๋ยวเรายังไงก็หาเงินมาซ่อมรถได้อยู่ดีแหละถูกไหมครับ รถมันจะพังก็ช่างมันเอาชีวิตรอดไว้ก่อนเนาะประมาณนี้เพราะดาวเกตกลุ่มหลักด้วยไงเห็นไหมครับเดี๋ยวมันก็รอดเพราะว่ามันเป็นสี่แก่กันหมายถึงอยู่ในเกณฑ์ลัคนาด้วยครับมันได้รับการคุ้มครองจากดาวเกตอยู่แล้วนะครับเกตเนี่ยแปลว่าอุบัติการที่ไม่คาดฝันแต่มันได้ทั้งดีและเสียนะครับถ้าประมาทก็เจอเรื่องร้ายเลยครับแต่ถ้ามันดีมันก็ หมายถึงว่าถ้ามีสติทุกอย่างก็ควบคุมดาวเกตได้นะครับไปสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้นะครับทีนี้ดาวพุธมาจากเจริญตนุกับพันธุไปเกษตรนี่ไง มันก็เลย คือสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างสงบลงได้นะครับดาวอาทิตย์มาจากเจริญสาชาสาชาพันธุก็แปลว่า รถพันธุแปลว่ารถนะครับเนี่ยระวังที่สุดคือคนมิถุนนะครับเพราะว่า พันธุคือยานพาหนะทุกชนิดที่เป็นโลหะเช่น จักรยานอย่ามองข้ามจักรยานนะครับจักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์และรวมถึงเครื่องบินด้วยครับ ใครจะบินในเดือนนี้เนี่ยนะครับต้องระมัดระวังดีๆต้องขึ้นสายการบินที่แบบมีชื่อนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเรียกว่า นักขับเครื่องคนขับเครื่องบินเนี่ยนะครับกัปตันเนาะก็คือพูดง่ายว่าเขาจะเก่งเขาอาจจะแบบ คือได้คนเก่งมานะครับเข้าใจไหมเขาว่าเขาอาจจะแบบได้รายได้สูงแล้วก็มีปัญญาจ้างคนเก่งๆมาอย่างเงี้ยครับ ก็ดูแล้วกันนะครับมันก็พูดยากอยู่ว่าจะยังไงนะครับตามจริงเนี่ยเลขเที่ยวบินเลขอะไรทุกอย่างมันดูได้หมดครับเพราะว่ามันเป็นเลขคยศาสตร์เนาะในทางโหราศาสตร์เลข มันเป็นเกร็ดนะครับมันไม่ใช่โหราศาสตร์จริงนะพวกเลขคยศาสตร์เนี่ยพวกเนี้ยคือดวงดาวเท่านั้นห้ามคือเอาไปแปลเป็นเลขโทรศัพท์เลขอะไรไม่ได้พวกนั้นเนี่ยคือเกร็ดของวิชาโหราศาสตร์เท่านั้นครับ นะครับอาทิตย์พฤหัสเนี่ยนะครับเป็นคู่ดีมากครับ45เนี่ยเป็นเลขดีมาก54เนี่ยครับมันเป็นเลขแบบ สุดๆแล้วเลขที่ดีที่สุดแล้วว่า4554นะครับอะไรประมาณนี้ผมเนี่ยได้บัตรประจำตัวประชาชนรวมกันแล้วได้ น่าจะประมาณ45มั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่10ไม่ใช่54นะน่าจะได้45นะครับอะไรประมาณนี้ โอเคลองไปรวมเลขดูกันนะครับเลขดูกันเล่นๆใครได้1331ได้4 3773เนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่ามันหมายถึงเลขอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยนะครับ13กับ37กับด้วยนะครับโอเคไม่ได้ใบ้หวยนะ อ่ะเรามาดูกันต่อคือดาว ศุกร์ดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่8กันยายน66มนแปลว่านิ่งเนาะดาวศุกร์นิ่งอยู่ในราศีสิงห์เพราะเดือนที่แล้วเขาถอยหลังนะแล้วเขาก็เลยเข้าราศีสิงห์แล้วนิ่งทดรอบกันนะครับการพักเสร็จมนพวกนี้มันเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ก็จริงบางคนจะงงว่าอ้าวทำไมอาจารย์บอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ ดาวทุกดวงถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ถ้า พักเสร็จมนแปลว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้โทษร้ายแรงมากเพราะว่ามนแปลว่านิ่งคือหมายถึงผลที่ไม่เกิดทำอะไรไปก็ไม่ได้เกิดนะครับมันไม่เกิดผล ส่วนเสิร์ชเนี่ยมันไวเกินไปแปลว่ามันอาจจะผิดพลาดได้ดาวพุธรีบเข้ามามันก็เป็นเรื่องที่ดีก็จริงแต่ว่าก็ต้องระวังอยู่ว่าบางทีความคิดเร็วไปจะตกหล่นรายละเอียดได้คือมันมีข้อละเอียดยิบย่อยไปหมดนะครับในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยดังนั้นเนี่ยชีวิตของมนุษย์มันไม่ง่ายครับ วิชาการโหราศาสตร์เนี่ยมันก็ยาก มันก็จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากถ้าทำนายแบบผ่านๆมันง่ายครับแต่ถ้าพยากรณ์แบบละเอียดลึกซึ้งเนี่ยมันยากมากนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ พอฟังแล้วมันกินใจอ่ะถ้าพูดออกมาเหมือนผมนะแต่ถ้าใครไม่พูดคือแบบตอบมาเลยปุ๊บเนี่ยมันก็ดูด้านๆไปนะอ่ะประมาณนี้ทีนี้ดาวศุกร์มาจากเจริญวินาศวินาศาชาคือมัน เพราะ สังคมนะครับสังคมต่างถิ่นนะครับ แล้วก็มันยังตอบไม่ได้เดี๋ยวเอาปุตตะก่อนอ๋อจะได้เพื่อนต่างถิ่นนะครับเพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะดาวศุกร์มันเป็นดาวที่ดีนะครับก็ มฤตยูในเดือนวินาศเนาะมันก็หมายความว่าก็จะทำให้เราเจอคนที่มาช่วยเราหรืออาจจะเป็นคนที่ เราได้เพื่อนใหม่ก็ได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าเป็นคนต่างถิ่นนะก็ถือว่าดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีเนาะครับก็ถือว่าได้เพื่อนที่ดีแล้วกันเนาะประมาณนี้ครับก็แล้วก็แชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ